แล้วก็มีการอ้างว่าเขาไปพบรักกับพ่อน้องแตงโมเนี่ยก่อนหน้านี้พ่อน้องแตงโมเนี่ยเป็นวิศวกรคุณผู้ชมฮะอ้าวกลับไปที่หมู่บ้านเลยเราไปเจอกับทางด้านคุณศรีไพรเป็นน้องสาวของคุณไพรัตน์
ครับ
คนที่อ้างว่าเป็นแม่น้องแตงโมน้องสาวยืนยันเนี่ยนะครับว่าพ่อ พ่อวีรศักดิ์ก็คือพ่อของน้องแตงโมใช่ไหม
ใช่ครับ
กับทางด้านน้องสาวเขาก็คือคุณไพรัตน์คบหากันแล้วก็มีพยานเกิดขึ้นก็คือน้องแตงโมโดยไพรัตน์เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเสียชีวิตตั้งแต่สิบเอ็ดพฤศจิกาปีห้าสี่แล้วตอนนั้นตั้งชื่อลูกสาวคนเล็กชื่อในอดีตก็คือวันวิสาหรือแตงโมซึ่งตอนหลังพี่สาวก็ตอนที่พี่สาวจะตายเนี่ยพี่สาวก็ยังพูดถึงนักแสดงก็คือน้องแตงโม
อืม
แต่สุดท้ายเรื่องนี้มันเงียบไงตั้งแต่ปีห้าแปดมันเคยมีข่าวดังขึ้นมาทีหนึ่งและน้องแตงโมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะฮะแต่น้องแตงโมบอกว่าหนูงงมากเรื่องนี้ส่วนคุณพ่อเองเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ชี้แจงอะไรจนในที่สุดพอวันนี้พอน้องจากไปคนก็
ครับ อืม ครับ
แม่จริงๆเนี่ยไม่ใช่คนปัจจุบันแต่คือไพรัตน์หรือเปล่าล่าสุดวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าทางครอบครัวคุณไพรัตน์เขาก็บอกว่าเขาเสียใจนะที่แตงโมเสียชีวิตครอบครัวของพวกเราก็ยังเชื่อว่าแตงโมคือลูกของคุณไพรัตน์จริงๆ
ชื่อไพรัตน์ชัยมงกุฎ เป็นแฟนของวีรศักดิ์ สุวรรณพร ใช่เขาไปทำงานอยู่กรุงเทพเขาก็คบกันมีลูกเขาเอาลูกมาให้ตายายเลี้ยงที่บ้าน มัน ญาติเขา ญาติเขาเป็นคนจีนใช่ไหมล่ะเขาไม่ชอบคนอีสานเพราะว่าพี่สาวนี่จะเป็นคนอุ้มชูพี่น้อง แล้วก็เอาไปเลี้ยงที่โน่น สุดท้ายแล้วญาติญาติเขาไม่พอใจไงก็เลยเลิกลากันไป ก็ไม่มั่นใจนะเพราะว่าเขาก็ไม่ไม่ยอมรับเราแล้วนะ มันไม่มีอะไรหลักฐานคือเราไม่มีอะไรเลยไงมันก็ตามไม่เจอหรอกเพราะว่าเขา ช่วงที่แม่เขาเสียเขาก็ไม่ยอมรับแล้ว
นี่
ไม่
ก็คือหลักฐานเนี่ยมันไม่มีถูกไหมแต่ประเด็นก็คือว่า ตอนที่เขาอ้างนะฮะก่อนคุณไพรัตน์จะตายเนี่ยคือตอนนั้นอยากเจอน้องมาก
ครับ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เจอแล้วก็พูดแต่ตะโมงตะโมตะโมล่าสุดวันนี้อ่ะคุณแม่ปัจจุบันฮะพนิดาซึ่งคุณพนิดาทราบข่าวนี้แล้ว
ทราบแล้วครับ
คุณพนิดาตอบว่ายังไงบ้างเรื่องแตงโมมีแม่อีกคนหนึ่ง
เจ้าตัวบอกว่ายืนยันว่าแตงโมเนี่ยเป็นลูกของเขาจริงๆ เขาเป็นแม่แท้ๆ ถ้าเกิดสังเกตคือตอนนี้จะไปตรวจสอบอะไรก็คงตรวจยากให้ดูที่ใบหน้าก็ได้
อืม
เรามีใบหน้าที่คล้ายกัน แล้วยืนยันความสัมพันธ์เรารักกันดีก็
มันต้องเปิดภาพคุณแม่กับน้องแตงโมที่มีกอดกันอะไรต่างๆขึ้นมาเทียบเคียงเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
แล้วจะได้เห็นว่าจริงๆเนี่ยน้องโมกับคุณแม่เนี่ยก็หน้าเหมือนกันใช่ไหม
ครับ เขาบอกว่าหน้าเหมือนกันตั้งแต่เด็กๆ
อืม
แล้วก็พอโตมาก็รักกันดี ถึงแม้ว่าสังคมจะโจมตีบอกว่าแม่ลูกไม่รักกันทิ้งลูกหรือเปล่า เจ้าตัวบอกยืนยันยังไงเราก็ติดต่อกันมาโดยตลอด
อืม
แล้วก็วันนี้ขอยืนยันแม่คือแม่ของแตงโมตัวจริงนี่แหละฮะ
พ่อเขาคือใคร ถ้าแม่เป็นแม่เนี่ยครับพ่อคนนั้นคือใครพ่อน้องโมก็คือใคร
อืม
หน้าคุณแม่ก็เหมือนหน้าน้องโมนะ เอาเปิดหน้าให้ดูก็ได้ก็หน้าเดียวกันถึงเขาจะศัลยกรรมแล้วอ่ะ หน้าเนี้ยหน้าเนี้ยเหมือนไหมล่ะ
เออ
คือยืนยันว่าคุณแม่เป็นแม่ที่แท้จริงของคุณแตงโม
ใช่ใช่แน่ <laughs> คลอดคลอดมาด้วยตัวคุณแม่เองเลย
คิดยังไงกับประเด็นนี้อะคะจู่ๆก็ขุดขึ้นมาแล้วก็บอกว่า
อยู่ดีก็คืองอกขึ้นมา
เออเออได้ข่าวว่าขูดไปตั้งแต่สมัยเป็นเด็กอะไรเนี่ย
อ่าใช่ใช่บอกว่าแม่ไปเอาแตงโมมาเลี้ยงเป็นแม่เลี้ยง
เออ อืมทราบเรื่องได้ยังไงเนาะ ลูกคุณแม่จริงๆเลยเกิดมาเนี่ย สองพันสี่กิโลนะ
อืม
ตัวเล็กจิ๋วเท่าลูกแมว คุณแม่เลี้ยงจนกลัวเขาไม่รอดอ่ะเลี้ยงจนเขารอดอ่ะ
อืม
เลี้ยง